มาตรการเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2565 เพื่อเฝ้าระวัง และป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 โรงเรียนเทศบาลเมืองกุฉินารายณ์ สังกัดกองการศึกษาเทศบาลเมืองกุฉินารายณ์ อำเภอกุฉินารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ โรงเรียนเทศบาลเมืองกุฉินารายณ์ สังกัดกองการศึกษาเทศบาลเมืองกุฉินารายณ์ อำเภอกุฉินารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ บริหารงานโดยคณะผู้บริหารดังนี้ 1. นายธนเศรษฐ์ ชัยสงครามธนทัศน์ นายกเทศมนตรีเมืองกุฉินารายณ์ 2. นายธันทรบุญสมดุล รองนายกเทศมนตรีเมืองกุฉินารายณ์ 3. นายธเนศขันศิลา ผู้อำนวยการกองการศึกษา 4. นางสุวิชชาตรีนาถ ผู้อำนวยการสถานศึกษา พร้อมด้วยคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 33 คน ในปีการศึกษา 2565 เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 1 ถึงประถมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนเทศบาลเมืองกุฉินารายณ์ ได้ดำเนินการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อเตรียมความพร้อมในการเปิดภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2565 เพื่อเฝ้าระวังและป้องกันโรคโควิด-19 ประกอบด้วย
6 มิติ
20 ข้อ ดังนี้ มิติที่ 1 ความปลอดภัยจากการลดการแพร่เชื้อโรค โรงเรียนมีการจัดเว้นระยะห่างอย่างน้อย 1-2 เมตร เช่น ที่นั่งในห้องเรียน ที่นั่งในโรงอาหาร ที่นั่งพัก จุดยืนรับส่งสิ่งของหรืออาหาร พร้อมติดสัญลักษณ์แสดงระยะห่างอย่างชัดเจน มีมาตรการให้นักเรียน ครู บุคลากร และผู้เข้ามาติดต่อในสถานศึกษา ต้องสวมหน้ากากอนามัย 100% ตลอดเวลาที่อยู่ในสถานศึกษา มีมาตรการให้ลดการทำกิจกรรมรวมกลุ่มคนจำนวนมาก และหลีกเลี่ยงการเข้าไปในพื้นที่ที่มีคนจำนวนมาก หรือพื้นที่เสี่ยงที่มีการแพร่ระบาดของโรค มีการทำความสะอาดห้องเรียน ห้องเรียนร่วม ห้องปฏิบัติการ เช่น ห้องคอมพิวเตอร์ ห้องดนตรี อุปกรณ์กีฬา และอุปกรณ์ที่ใช้ในการเรียนการสอน และพื้นผิวสัมผัสร่วม เช่น ราวบันได ลูกบิด มือจับประตู โต๊ะ เก้าอี้ ทุกวัน มีมาตรการส่งเสริมให้กินอาหารปรุงสุกใหม่ร้อน กินอาหารด้วยการใช้ช้อนส่วนตัวทุกครั้ง งดการกินอาหารร่วมกัน และจัดให้บริการอาหารตามหลักสุขาภิบาล และหลักโภชนาการ มีการจัดการด้านอนามัยสิ่งแวดล้อม ตามมาตรการป้องกันโรคโควิด-19 ในสถานศึกษา ได้แก่ การระบายอากาศภายในอาคาร คุณภาพน้ำบริโภค อุปโภค การทำความสะอาด และการจัดการขยะ เป็นไปตามมาตรฐานและหลักการที่ถูกต้อง มีมาตรการส่งเสริมให้นักเรียน ครู และบุคลากร รู้จักหมั่นสังเกต อาการเสี่ยงจากโรคโควิด-19 เช่น ไอ ไข้ น้ำมูก เจ็บคอ คอแห้ง อ่อนเพลีย หายใจลำบาก หายใจเร็ว เจ็บแน่นหน้าอก เสียการดมกลิ่น ลิ้นไม่รับรส ตาแดง มีผื่น ท้องเสีย และประเมินความเสี่ยงของตนเองเป็นประจำ ผ่านไทยเซฟไทย หรือแบบประเมินคัดกรองความเสี่ยง ตามที่กำหนด มีมาตรการส่งเสริมให้นักเรียน อายุ 5-11 ปี อายุ 12-17 ปี นักศึกษา ครู บุคลากร และผู้ปกครอง เข้าถึงการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด-19 ตามแนวทางที่รัฐกำหนด โดยการประชาสัมพันธ์ ผ่านทุกช่องทาง เช่น เสียงตามสายประชาสัมพันธ์ LINE Facebook มีห้องพยาบาล หรือมีพื้นที่เป็นสัดส่วนสำหรับสังเกตอาการผู้มีอาการเสี่ยง หรือจัดให้มีสถานที่แยกกักตัวในโรงเรียนตามบริบทได้อย่างเหมาะสม มิติที่ 2 การเรียนรู้ โรงเรียนมีการจัดการเรียนการสอนเกี่ยวกับโรคและการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 สอดคล้องตามช่วงวัยของผู้เรียน มีการสื่อสารประชาสัมพันธ์ ถ่ายทอดให้ความรู้ การปฏิบัติตน เพื่อสุขอนามัย ปลอดภัยจากโรคโควิด-19 ตามมาตรการการป้องกัน การติดเชื้อโรคโควิดขั้นสูงสุด ตลอดจนแนะนำนักเรียน ครู และบุคลากร สามารถสืบค้นข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับโรคโควิด-19 จากแหล่งข้อมูลที่เชื่อถือได้ มิติที่ 3 การครอบคลุมถึงเด็กด้อยโอกาส โรงเรียนมีการสนับสนุนอุปกรณ์ของใช้สุขอนามัยส่วนบุคคล ในการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 สำหรับนักเรียนด้อยโอกาส หรือกลุ่มเปราะบาง มิติที่ 4 สวัสดิภาพและการคุ้มครอง โรงเรียนมีแผนเผชิญเหตุแนวปฏิบัติ รองรับกรณีมีผู้ติดเชื้อในสถานศึกษาหรือในชุมชน และมีการซักซ้อม มีการสื่อสารประชาสัมพันธ์ ข้อมูลข่าวสาร การติดเชื้อ และการปฏิบัติตนอย่างเหมาะสม เพื่อลดการรังเกียจและการตรีตราทางสังคมต่อผู้ติดเชื้อโควิด-19 หรือผู้สัมผัสเสี่ยงสูง มิติที่ 5 นโยบาย โรงเรียนมีนโยบายเป็นลายลักษณ์ เน้นการปฏิบัติตามมาตรการสุขอนามัยส่วนบุคคล 6 มาตรการหลัก 6 มาตรการเสริม และ 7 มาตรการเข้ม และมีการสื่อสารประชาสัมพันธ์ในสถานศึกษา ให้นักเรียน ครู บุคลากร ผู้ปกครอง และชุมชนรับทราบ และถือปฏิบัติอย่างทั่วถึง มีนโยบายการควบคุมดูแล การเดินทางจากบ้านไปกลับสถานศึกษาอย่างปลอดภัย เช่น รถรับส่งนักเรียน รถส่วนบุคคล รถโดยสารประจำทาง รถยนต์สาธารณะ มิติที่ 6 การบริหารการเงิน โรงเรียนมีการจัดสรรงบประมาณ และได้รับงบประมาณสนับสนุนจากเทศบาลเมืองกุฉินารายณ์ สนับสนุนในการจัดซื้อจัดหาอุปกรณ์ที่จำเป็นในการป้องกันการแพร่ระบาดของโรค และมีการแสวงหางบประมาณจากภายนอกสำหรับการดำเนินการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 ในสถานศึกษา เพื่อการดำเนินการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 โรงเรียนได้มีการจัดหาบุคลากรเพิ่มเติมในการดูแลนักเรียน และการจัดการกับสิ่งแวดล้อมในโรงเรียน จากการประเมินตนเองของสถานศึกษา ในการเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2565 ของโรงเรียนเทศบาลเมืองกุฉินารายณ์ มีผลการประเมินอยู่ในระดับสีเขียว ผ่านทั้งหมด 20 ข้อ ส่งผลให้สามารถที่จะเปิดเรียนได้